โอ้ยก็เป็นไข้หวัดใหญ่ 2009 Type A นะผมก็งงๆเหมือนกันว่าเป็นได้ยังไงแต่ตอนนี้หายแล้วคุณหมอก็ยังชมว่าร่างกายปรับตัวเร็วดีแล้วก็กลับมาแข็งแรงนะแต่ว่ายังเจ็บคออยู่เพราะว่าช่วงตอนปีใหม่ทำพิธีกร หนัก ไม่มีไปต่างจังหวัดครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวหรอกครับมันเกี่ยวร่างกายที่มันแบบว่าพักผ่อนน้อยแล้วก็เผอิญว่า ช่วงเช้าเนี่ยผมจัดรายการที่ 103.5 FM1 เนี่ยแล้วก็มีน้องดีเจด้วยกันน้องคิวเนี่ยเขาจะไอจามตลอดก็เลยแบบติดกันมาอะไรเงี้ยแต่เผอิญว่าอาจจะแบบภูมิเราต่ำด้วยตอนนั้นแล้วก็ ทำงานหนักแล้วนอนแล้วแค่ 3-4 ชั่วโมงเลย อุ้ยโอเคมากๆครับตอนนี้ก็เหลือมันมีเสลดติดคอแล้วก็ คุณหมอบอกอย่าตะเบงมากอะไรเงี้ย เกือบ 100% แล้วฮะตอนนี้วันจริงๆแล้วก็ วันนั้นที่เข้าโรงพยาบาลเพราะว่าไข้มันขึ้นไป40แล้วก็ไอแบบเหมือนเป็นคน เหมือนเป็นวัณโรคอ่ะอันนี้น้องชายเขาทักมาก็เลยเฮ้ยไปดีกว่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเสร็จปุ๊บก็ไปอยู่ประมาณ3 วันแล้วก็ออกมา มีหวานจงหวานใจแหละ <laughs> ก็มีน้องชายแล้วก็มี น้องอีกคนหนึ่งไปช่วยใช่ครับก็ช่วยกันผลัดกันดูเพราะว่าตอนนั้นคือกินไม่ค่อยได้แล้วก็ตัวมันสั่นตลอด
ขยับไปเรื่อยแล้ว
ก็ดูกันอยู่ฮะครับ น่ารักครับน่ารักก็ช่วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ ช่วยกันครับช่วยกันมากกว่าแล้วก็ เราเป็นสไตล์ใหม่ฮะก็คือแบบว่าช่วยกันทำมาหากินอะไรเงี้ยคือทุกวันนี้ผมอยู่กับน้องชายก็คือช่วยกัน แล้วก็น้องเขาเข้ามาก็เหมือนกับมาช่วยกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่วยกันสร้างเม็ดเงินอะไรเงี้ยฮะผมก็เป็นหัวหน้าใหญ่
อยู่ข้างล่างนี่คือแอร์เย็นเย็น
พ่อบ้านอะไรเงี้ยก็คือทำทุกอย่าง
หมดแล้วโอ้โห
โอ้โหอย่างร้อน
อ๋อเพิ่ง
มาทุกทิศอะ
สุดๆรูปหล่อก็ไฟส่องหน้า
ก็ดูกันครับ ไม่คงธุรกิจคงไม่ทำครับแต่ว่าถามว่า ก็อยากมีลูกอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้คิดแบบ อะไรมากไปกว่านี้แล้วก็คืออยากมีลูก ก็คุยกับแม่เล่นๆอะไรเงี้ยแม่เขาก็อยากเพราะว่าบวชเสร็จแล้วใช่ไหมฮะก็อยากจะแบบว่าให้มีครอบครัวจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเงี้ยคือตอนนี้เหมือนแม่เขากำลังกลัวว่าทำแต่งงานไม่คิดอะไรอย่างอื่นเลยอะไรเงี้ย ก็ดีนะก็คืออยู่ <laughs> เขิน คล้ายๆกึ่งๆฮะเพราะว่าน้องเขาก็เหมือนกับอยู่ในวงการคร่ำหวอดมานานกว่าผมอีกแต่เขาอยู่เบื้องหลัง ครับ อะไรนะ อ๋อชื่อน้องอ้วน ครับ ก็ดีฮะก็ ดุดี <laughs> ดุนะไม่ดุดันนะดุ ครับ
แต่ว่าเอาเราอยู่เลย
ก็อยู่ในระดับที่ว่าคือเกรงใจกันและกันดีกว่านะครับแล้ว ก็ยังไงดี บอกแล้วก็ไม่ได้โกหกพี่ๆอยู่แล้วก็ชัดเจนนะก็ดูแล้วก็
เขานั่งข้างเราได้
ไม่ได้เปิดใจอะไรยังไงมากมายคนอื่นอะไรเงี้ยก็ดู
ไว้หนวดไว้เขา เจอเมียหงอยแหละ
วิวาห์เลยครับ ถ้าผมอยากจะบอกว่าอยากจะมีลูกก่อนจะผิดนะ คืออยากมีลูกจริงครับเพราะว่าอยากอายุ36แล้วปีนี้แล้วมาเมียด้วย ปีนี้กำลังอี้เลย <laughs> อยากมีลูกก่อนก็คือคุยกับมาม่าแล้วคุยกับแม่แล้วแม่ก็โอเค เพราะว่าคือแม่ผมก็แก่เนาะ แล้วก็เรื่องของการแต่งงานอะไรก็เป็นเรื่องที่แบบมันก็สำคัญเนาะแต่ว่าก็อยากให้คนที่มาเป็นสักขีพยานที่สำคัญที่สุดก็คือที่รองลงมาจากแม่คือลูก
เขาขยับไปเลย
นี่พี่ไปงานไหนต่อใช่ไหม
ไปแล้ว
สองฝ่ายผมไม่รู้ฮะเพราะว่ายังไม่ได้คุยกับหม่าม้าน้องอ้วนเลย
วันนี้มันมีหมายเดียวใช่ไหม
แต่ ว่า ผมก็
มีใหม่นี่แหละ
อย่างที่บอกก็คืออะไร
แล้วเรา cancel หมด
จะเกิดก็เกิดอะไรเงี้ยไม่ได้คิดอะไรมากมายเพราะว่า
ปิดหมดแล้ว โอ้ยจะปิด
อยากให้แม่มีความสุข
แล้วพรุ่งนี้อ่ะ
นั่นสิ
อยากให้แม่แบบ
พรุ่งนี้งานน้อยมาก
เพราะว่าแม่ก็เห็น get along กันดีแล้วก็
พรุ่งนี้ไม่รู้ ปิดหูปิดตาก่อน
พรุ่งนี้ผมไปกาญ
ทำกับข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยก็แบบดูแบบมีความสุขดีอะไรเงี้ย
พรุ่งนี้มีส่วนใหญ่ต่างจังหวัดมีการนครพนม
กาญ
ครับผม
กองละครกองอะไร
ครับผม
ไปกองละครไปการไม่ไปดีกว่า
ได้ครับผม ก็ยังเป็นแผลเป็นอยู่นะครับเพราะว่าคุณหมอเขาบอกว่าทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่า
นครพนมก็มีผมไปนครพนม
นั่งเครื่องไปไม่ใช่เหรอพี่มันสบาย
แผลมันจะกันมากตอนที่เกิดเหตุแล้วก็มันเป็นการเหมือนกับดึงแผล
สไลด์ ล้างจานสถิติกินเนสเวิลด์เรคคอร์ดบนสะพานมิตรภาพไทยลาว
ดึง หนังแต่ละชั้นเนี่ยแล้วก็มาเย็บติดกัน
โอ้โหเดินยาวๆ
ล้างเชื่อม
มันก็จะแบบ
เลยนะ
มิตรภาพเลยนะ
บวมๆอะไร
พี่
เขา
เงี้ย
เดิน
บอกว่าเชิญนักข่าวขึ้นไปเก็บภาพบนหอด้วยนะ
พี่
ตอนนี้มันหายออกหายเรียบคงไม่เป็นไปไม่
โอ้ยใครผมไม่ขึ้นแน่
พี่จะส่งนะ
ได้เพราะว่ามันเอาหน้าท้องมาแปะด้วยสีของหน้าท้องกับสี
เฮ้ยน่าไปนะ คงสวยน่าดู
ของแขนเรามันก็ต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าเราโดนแดดเยอะใช่ไหมฮะหน้าท้องไม่ค่อยโดน
เปิดมาหมดแล้ว เปิดมาหมดแล้ว
ไม่มีเลยครับไม่มีก็คือผมทุกวันก็จะคือจะทาน้ำมันมะพร้าวแล้วก็ใส่พวกแบบว่า แบบยูซรีอะไรเงี้ยก็คือแบบให้มันชุ่มชื่นขึ้นมาเพื่อว่าอยากจะให้สีมันปรับเนี่ยมันจะแบบมันเห็นไหม มันจะแบบสีมันต่างกันแค่นี้แต่ผมไม่ได้ซีเรียสแล้วเมื่อก่อนซีเรียสนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกับลูกค้าที่แบบ ใจดีที่แบบ จ้างเราไปเป็นพิธีกรเงี้ยเขาก็แบบเราก็ยกมือไหว้ขอโทษเขาก่อนว่าถ้าสมมติจะไม่ใส่แขนยาวเนี่ยให้แบบใส่นาฬิกาปิดได้ไหมเขาก็โอเคอะไรเงี้ย ไม่มีเลยครับ ก็ทั้งหมดก็ไม่มีนะฮะ แต่ส่วนใหญ่โดน cancel ซะมากกว่า <laughs> เรื่องของการแบบว่าขอเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ก็เรื่องต่างๆนะที่เกิดขึ้นอะไร